กี่โมงล่ะเพราะว่าวันนี้กูไม่นอนกูจะรอ5 ทุ่มถึงว่า5 ทุ่มพรุ่งนี้
อ้าวก็มึงบอกเปิดไอ้ทุ่มหนึ่งไง
ไม่เปิดบ่ายโมงก็ได้เพราะว่ามันวันนี้วัน
ไม่ได้บ่ายโมงไม่ได้ประกาศไปแล้วประกาศไปแล้วคุยกันตอนแรกมึงบอกให้เปิด2
ไม่ทันไม่ใช่
ทุ่มด้วยซ้ำเป็นสตรีมเมอร์เข้าไปได้
ไม่ได้คนอื่นห้ามเข้ามาคนอื่นห้ามเข้ามาก่อนเลยไม่เกี่ยวดิ
เอ้ยมันก็ต้องเป็นคนที่
ไม่
รู้จักกันไงเข้าไปเผื่อเขาไป
ไม่ใช่ก็คนอื่นเอาไว้ที่หลังเลยต้องให้กูก่อนดิให้กูเข้าไปก่อน
มันคือมินิเกม
กูรู้มึงอยากให้คนดูเข้าพร้อมกูกูรู้มึงอยากแกล้งกูมึงอยากให้คนดูเข้าพร้อมกู
มันโง่เปล่าวะ
โอ้ยช่วยด้วย
ไม่ตั้งเวลาให้ตั้งมาตั้งเวลาให้ไหมล่ะ ตั้งเวลาดิ
ทำเป็นจะตั้งไหมไม่โกหกคนดูอยู่แล้วไม่ต้องตั้งก็ได้เพื่อน
ไม่มันจะได้แบบเป็นนี่ไงเดี๋ยวไง
ถามคนดูดิไม่ต้องตั้งก็ได้คนดูบอก คนดูมันไว้ใจกูอยู่แล้ว มีสกายบล็อกไหมเฮีย
เฮดเบสวอลจบไปแล้วแล้วก็ไอ้โหมดของอัดอะ
อมองอัดคืออะไร
ของอัด โหมด murder murderer อะไรใช่เนี่ย เป็นมันเป็นนั่นแหละมันเป็น
Murder เปล่า
Among Us อะมันคือ Among Us อะ
เพื่อนสรุปไปกรุงเทพวันไหนนะ เราจะไปกันวันไหน
ไปวันที่ 8ตัวกูต้องไปวันที่8ไปนู่นอะเที่ยงคืน5
คนดู
ทุ่มนู่นอะ
ก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือเที่ยงคืนไม่ใช่หรอ
ใช่ ที่7
แล้วกูต้องไปไหม
ไปมึงจะไปคุยทนายด้วยไหมล่ะ
ไป
จะฟ้องไหมล่ะแค่นั้นแหละ คนดูมันอยากเห็นว่ามึงฟ้องไหมล่ะก็ลองถามคนดูดูอะ
เออ อยาก คนดูเขาอยากอยู่แล้วไปวันไหนวันที่8หรือว่าวันไหน
8
วันที่8คือยังไงวันที่8ก็คือพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนหรอหรือว่าไงเพื่อน
ก็พรุ่งนี้แล้วอีกวันหนึ่ง
เฮ้ยดุยกูจะตายช่วยกูหน่อยดุย
อ่ะ
ดุย
โอ้ย เอาโอ้ โอ้โอ้
ต้องเล่นใหม่ไหมเนี่ย ฮัลโหลต้องเล่นใหม่ไหม ไอ้ดุยต้องเล่นใหม่ไหม
คอนเทนต์หมูกรอบกุ้งแช่น้ำปลาพอแล้วนะต้าจะเอาเงินล้านคอนเทนต์ไม่คิด 1 วัดใหญ่
ต้องเล่นใหม่พี่ ยาก แหละผมบอกพี่ละมันยาก เหี้ยสร้างอย่างใหญ่เลย
ออกมาอย่างเงี้ยเลยวะตัวเหี้ยอะไรวะนะ
ตาถ้าพรุ่งนี้ไม่มีสกายบล็อกเราขอเจอกันที่กรุงเทพนะ
หน้าหมดนี้มาทำวะ
เพื่อนพวกนี้มีสกายบล็อกไหมเฮียเขาถามเนี่ยเขา donate มาเยอะแล้ว
ครับมีครับมีครับ
เฮียคนเนี้ยรวยนะเขาบอกก่อนเขาแต่เขาติดไหมครับ
ตาน่ารักกับคนดูนี่แหละทำไมพวกกูถึงนับมึงไม่ใช่พระเอก
ครับเฮีย ยากมากครับ มันต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะเพื่อนเปิดให้เล่นหน่อยได้ไหมกูจะรีบไปสร้างบ้านกูขอคนดูได้ไหม
อันนั้นมันยังไม่ได้ยังไม่เสร็จเลยพวกกูยังเซ็ตราคากันไม่เสร็จเลยตอนนี้ก็นั่งเซ็ตราคา Survival กันอยู่เนี่ย
ไม่ ไม่ก็คือกูไปทำฟาร์มอะไรไปก่อนมึงจะเซ็นอะไรก็ช่างได้ไหม
ตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดมันยังไม่ได้เอายัดเข้าไปเลย มันกดเข้าไม่ได้มันกดเข้ามัน remap ใหม่หมดเลย ตอนนี้มันเปิดแค่ Bed Wars อย่างเดียวที่ test แต่ว่าต้องดีอยู่ดีนะมันมีสกอร์ก็ต้องรีอยู่ดี เพราะว่ากูต้องไป test แต่ว่าจริงๆมันจบแล้วแหละมันไม่ต้อง test แล้ว
แล้วกูเข้าไปเล่นก่อนได้ไหมถ้ากูขอคนดูได้ให้กูเข้าไปเล่นก่อนได้ไหมกูอยากเล่นมากเลย
ไม่ถึงอะไร Survival เหรอ
เออ
Survival มันไม่ได้มันเล่นไม่ได้มันต้องทำมันต้องโยกเครื่องหลายหลายอย่างอยู่กว่าจะเสร็จอะกว่าจะเข้าไปเล่นได้อะ โยกเข้าเครื่องใหญ่
ละพรุ่งนี้เปิดสอบกี่โมง
หลายปัจจัยตอนนี้นั่ง test เห็นราคากันอยู่ว่าจะเป็นแบบไหน
แล้วพรุ่งนี้เปิดสอบกี่โมงเขาถามมีคนสอบอะ
เปิดสอบอะยังเปิดสอบยังแต่ว่าคนเข้าได้หมดเลยเล่นปกติแต่ VP อะก็อาจจะ วันหนึ่งอะแหละถึงจะเปิดสอบแต่มึงก็เข้าไปเล่นก่อนได้ ต้องให้คนเข้ามาในเซิร์ฟก่อน ยังไม่เล่น VP ก่อนก็แล้วแต่มึงอันนั้นอะ
กี่โมงล่ะเพราะว่าวันนี้กูไม่นอนกูจะรอ5 ทุ่มถึงว่า5 ทุ่มพรุ่งนี้
อ้าวก็มึงบอกเปิดไอ้ทุ่มหนึ่งไง
ไม่เปิดบ่ายโมงก็ได้เพราะว่าวันพรุ่งนี้
ไม่ได้บ่ายโมงไม่ได้ประกาศไปแล้วประกาศไปแล้วประกาศไปแล้วคุยกันตอนแรกมึงบอกให้เปิด2
ไม่ทันไม่ใช่
ทุ่มด้วยซ้ำ พลิกลิ้นอ่ะ
แทนที่จะตีไหแม่งตายตายไปซะก็มัวกดโล่ให้มันเสกลูกมาฆ่า
ประกาศไปแล้วประกาศไปแล้วประกาศไป 6 โมงหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยแหละ เป็นออฟเป็นเปิดทั้งทีมึงไปพลิกลิ้นกับคนดูมันคนเล่นบางคนเขาก็ ตั้งใจรอเซิร์ฟเปิดนะเพื่อไป เล่นก่อนไงไปเปิดก่อนโดนเขาด่าดิ คนที่แม่งรอแบบคนที่มันรู้แล้วที่บอกไว้ตอน เที่ยงคืนอ่ะแล้วไปนอนอ่ะโอ้พรุ่งนี้จะได้เล่น2 ทุ่มทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย ด่าโคตรพ่อโคตรแม่แอดมินอ่ะเพราะว่ามันเสียที่จองไงแม่งต้องรอไง
โอ้ คนดูครับผมขอไปสร้างก่อนได้ไหม แล้วตอนนี้มันเสร็จกี่โมงอ่ะเพื่อน
จริงมันก็เสร็จประมาณ เที่ยงแหละเพราะว่าต้องเซตนู่นเซตนี่แต่กว่าจะ
งั้นเที่ยงกูเข้าไปเล่นก่อนได้ไหมเที่ยงอ่ะ
ยังเล่นมึงจะไปเล่นก่อนเหรอ
โอ้ยเออกูอยากไปก่อนกูกลัวโดนแย่งพื้นที่
ไม่ต่อให้เปิดพร้อมกันมึงก็ไม่โดนแย่ง ที่กูไม่กล้ารับปากอะยังไงมึงก็ได้เข้าไปก่อนคนเดียวอยู่แล้ว VP อ่ะแต่ก็อาจจะมีพวกไอ้เปียกหรือว่าคนที่เป็นสตรีมเมอร์เข้าไปได้
ไม่ได้คนอื่นห้ามเข้ามาคนอื่นห้ามเข้ามาก่อนเลยไม่เกี่ยวดิ
เอ้ยมันก็ต้องเป็นคนที่
ไม่
รู้จักกันไงเข้าไปเผื่อเขาไป
ไม่ใช่ก็คนอื่นเอาไว้ที่หลังเลยต้องให้กูก่อนดิให้กูเข้าไปก่อน คนเดียวทุกคนต้องเท่าเทียมกันดิเพื่อน
เอ้าแล้วมึงไม่เท่าเทียมอ่ะ
ไม่ได้กูขอก่อนได้ไหม
ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จอะได้เข้าไปก่อนเลยเพราะว่า VP ยังไม่ได้เปิดสอบ จะต้องหลายปัจจัยจะต้องมีกฎ มีอะไรให้เขาอ่านก่อน3 วันถึงจะให้เขาเปิดสอบถึงจะให้เขามาสอบกับเราว่าเขามีสิทธิ์เข้า VP นะ คุณต้องเปิดไมค์ได้นะ คุณต้องเล่นรู้เรื่องนะ ต้องพูดนะถ้าคนมาคุยกับคุณคุณ AFK ไว้คุณ โดนปลด VP นะ เพราะจะให้เล่นแบบอย่างนั้นให้เล่นแบบดีๆอ่ะให้เล่นแบบเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะ
โอ้ย
คนที่เขาเล่นเขาจะได้รู้สึกคนที่ดูก็จะได้รู้สึกว่ามัน
อ่ะ
ไม่ใช่ตายตายก็ไม่เป็นไรอ่ะ ต้อง หนึ่ง
ขอเล่นก่อนได้ไหมครับคนดูขอจริงๆเพราะว่าผมรอนาทีนี้มานาน ขอเข้าไปเล่นสร้างก่อนได้ไหมครับ ขอจริงๆครับ
เฮ้ยกูก็บอกว่ามันได้ แต่ถ้าเสร็จแบบมึงยังไงมึงก็ต้องเข้าก่อนอยู่แล้วแต่เอาไพ่พวกไอ้เปียกไอ้เฟรมอะไรอย่างงี้เข้าไหม
ไม่ได้มันไม่ได้กูต้องก่อนกูต้องก่อนพวกมัน
อ่ะแล้วมันจะเข้าสามารถมันเข้าได้ตอนไหนอ่ะสมมติถ้ามึงเข้าได้อ่ะหลังจากนั้นกี่ชั่วโมงมันถึงจะเข้าได้
ก็หลังเปิดไงสมมุติว่าเปิดมึงทำเสร็จกี่โมงอ่ะไม่ถึงเที่ยงใช่ไหมพอตอนเที่ยงเสร็จปุ๊บกูเข้าไปเล่นก่อนเลย
ไอ้ตาไอ้เวรมึงจะเอาแต่เปรียบ
อ่ะกูไม่รับปากว่าไม่ถึงเที่ยง อาจจะต้องก่อนบ่าย 3อยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้ามันเสร็จไวกว่านั้นก็ได้ เพราะมันต้องโยกเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันใช้ตั้ง7เครื่องนะ
แล้วเราต้องสอบไหมตา
รับคนได้ 2,000 คนอ่ะ
กูบอกว่ามึงสอบมึงต้องสอบทุกคนเป็นอ๋อสอบเฮียสอบครับสอบ อ๋อเอ้ยเฮียณัฐนนท์ไม่ต้องสอบก็ได้ครับไม่ต้องสอบเพื่อนอันนี้เขาโตแล้วแล้วเขาเป็นเออเขารู้เรื่อง roleplay เขารู้ ไม่ต้องสอบครับไม่ต้องสอบไม่ต้องสอบได้เลยครับ ไม่ต้องสอบครับได้เลยได้เลย ได้เลยครับ แล้วยังไงเนี่ยเพื่อน เพื่อนครับตาขอลองเข้าไปอันขออันไหนขอลองเข้าไปดูก่อนได้ไหม
มันเข้าไม่ได้มันไม่มี
ไม่ตอนนี้ตาขอลองเข้าได้ไหม อย่า
ตอนนี้ตาลองเข้าได้แต่ว่าก็เล่นได้แต่เบสบอล
ตาเอาแล้วเอ้ยบอสสามหัวตากลับไปตีได้ไหมเอาไอคิวมาก่อนไหนป้าไอคิวนอนยัง
ไม่ใช่เขาย้ายเซิร์ฟกันอยู่
ก็ตาจะไปตีสาม
ไอ้พวกฟอร์เวลว่ามันเล่นมันไม่ได้
โอ้
มึงไม่เข้าใจเหรอว่ามันไม่มีตอนนี้เขาย้ายเขาโยกเข้าเครื่องใหญ่กันอยู่
เป็น คือมึงไม่อยากให้กูเล่นแหละมึงอ้างไปเรื่อยแหละกูดูจากทรงแล้ว
โอ้โคตรแม่งไอ้แม่งฟังกูรู้เรื่องไหมวะ เฮ้ยมึงฟังกูรู้เรื่องไหมนี่
กูฟังรู้เรื่องแต่มึงไม่อยากให้กูเล่นอ่ะที่ดูจากพูดอ่ะ
ฮะ มันมีเครื่องหนึ่งอ่ะเครื่องเบสวอลเครื่องมินิเกมอ่ะ แต่ไอ้เครื่องนั้นอ่ะมันต้องใช้หลายเครื่อง เพราะมันเปิด map หนึ่งอ่ะมันเปิดทั้งหมด10 map มันหลายปัจจัยแต่มินิเกมมันเข้าได้เลยเพราะมันไม่ได้ยากอะไร6เครื่องอ่ะใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ ไอของ Survival 6เครื่อง แต่ก็ต้องย้ายทีละอันทีละอันต้องให้มันเชื่อมกันอ่ะ แต่อีกเครื่องนึงอ่ะมันเป็นของมินิเกมมึงจะเข้าไปเล่นไม่ได้มินิเกมมันเสร็จหมดแล้วไงมันไม่ต้องทำอะไรแล้ว เบสวอลอะไรพวกเนี้ย
โอ้เล่นเบสบอลเล่นไปไม่มีจุดหมายมันต้องเล่นเอาแหลงอันนั้นน่ะ
เอองั้นก็รอจบ
เอางี้ตะถ้านายเข้าได้เราก็ต้องเข้าสกายบล็อกได้เหมือนกัน
เอ้ย เฮียไม่ได้ครับเฮียไม่ได้ครับขอบคุณครับเฮียเข้าไม่เอาครับ
ใจเลย
ไม่เข้าครับ
แต่ถ้าเฮีย donate ได้ 5,000ให้เขาเข้าก่อนได้ปะ
ให้คนดูเข้าก่อนที่ที่หนึ่งวงการอยู่แล้วเข้าทีหลังก็ได
ไม่ได้ อะไรนะเพื่อน
้
ถ้าเขา donate ให้มึง5,000ให้เขาเข้าก่อนได้ไหม
ได้อันนั้นเขาพร้อมกันเอาเฮียเขาเข้ามาเล่นก่อนกับกูก็ได้
ลิ้นไม่มีกระดูกกระพริบเป็นว่าเล่นเลยนะมึงไอตาขอให้ได้เปรียบทุกอย่างเลยนะมึงเนี่ย
โอ้ ก็คือยังไงล่ะทุกคนก็ต้องมาขอซื้อของจากผมก็คือเล่นไหมครับจะมาซื้อวัวก็ต้องมาซื้อกับผม
ได้หุ้นมา 18,000 ขอกำลังใจหน่อยครับตา
กูขอไปตีบอสสามหัวได้ไหม
เฮ้ย
สามหัวอันเก่าอะยังไม่ได้ตีเลย
มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว
โอ้
เมื่อกี้พี่อะไรพี่ณัฐนนท์ใช่ไหมสกายบ็อกน่า
ใช่
จะอีก3วันถึงจะมาครับ ตอนนี้มันมีทั้งหมด4โหมด Bed Wars มีเมอร์เลยนะไอ
Murder พี่ Murder
Murder ก็ SkyWars แล้วก็พวกแบบ TNT Run อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ Survival 9เซิร์ฟแต่ระบบจริงๆมันมีทั้งหมดประมาณ10กว่าระบบ ก็จะอัพเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าทุกระบบอันนี้ก็สมบูรณ์หมดแล้ว แต่เรื่องขายของก็ไปขายเอาเองด้วยเพื่อนเด้อ ทำฟาร์มขายเหรอ แต่ในโหมด
อืม
VP อ่ะ จะไม่ได้มีแค่บอส Minecraft นะกูเอาบอสข้างนอกเข้ามา เยอะมากเลยนะแต่กูไม่บอกวิธีการนี้นะ
เข้าไปชมได้ไหมเข้าไปชมได้ไหมเข้าไปดูได้ไหม
ทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะเฮีย
มันไม่ได้เพื่อนเขาทำกันอยู่ กูแค่บอกไว้ spoil ให้ฟังว่าใน VP อ่ะ
โอ้
อุ๊ย
เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แบ่งไหมเพื่อนมีแบ่งไหมมีแบ่งไหมตอบก่อน
ขอบคุณครับแบ่งได้แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่งเพราะเฮียเขาต้องเข้าความกูขอบคุณครับเฮียดูครับเฮีย
แบ่งไหม แบ่งไหมมีแบ่งไหม แบ่งไหมเพื่อน
อืมดูอยู่
<laughs>
ขอบคุณครับเฮีย โอ้โห เขาเรียกว่าเล็มยำเล็บมือ โอ้โห
พี่จุบแล้วพี่ลองดมที่พี่จุบเมื่อกี้เลย
เออมีกลิ่นอะไรวะ ไม่มีอ่ะ 50,000ไอ้เฮียเขามาครึ่งแสนแล้วอ่ะอุ้ยคมครับ
ของแท้ไง ที่เขา donate อยู่ไม่ใช่เหรอเขาบอกว่าถ้ามากรุงเทพมาเจอกันไปหาเขาไหมล่ะหรือชวนเขามานี่ด้วยไหมล่ะ
ได้
บอกเขามาไหมล่ะเฮียมาไหมอ่ะ
อุ้ยขอบคุณครับเฮีย
เล่า กันไหมล่ะ ชวนเฮียเขามาดิเพื่อน เดี๋ยวได้เจอกันไง
ได้ครับ
เจอคนดูไง ไอเฮีย
โอ้โห นำโด่งเลยอะตอนแรกเขาอยู่เขาตกมาอยู่อันดับสามอะ เขาไล่มาไล่มาไล่มาจนแบบอยู่อันดับหนึ่งอะ
แค่เฮียวะที่เขาบอกว่ามากรุงเทพเจอกันอ่ะใช่ไหมวะ เขาโดนมาอันก่อนหน้าเนี่ยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ โอ้ผมครับเฮียโอ้ย เขาเนี้ยถ้าเราไปทำบุญอะเขาน่าจะได้บุญเยอะกว่าคนอื่น เพราะเขาโด่งมา50,000เขาน่าจะได้บุญเยอะกว่าคนอื่น
จะได้บุญเท่าไหร่เพื่อน
น่าจะได้เยอะเลยแหละ ดุยดุย วันพรุ่งนี้เอาตู้จีบีไปไว้ข้างหลังบ้านเลยนะไว้ในบ้าน
โอเคพี่ได้
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาป้ายเฮียณัฐนนท์มาวางไว้แทน
ได้
เออ
ฝากเลขอะไรอ่ะเพื่อน
อะไร เขามีแต่ให้ ก็เฮียเขามีแต่ให้ เพื่อนกูขอเข้าไปดูเซิร์ฟก่อนได้ไหม
เฮ้ยกูบอกว่ามันยังไม่เสร็จมันเข้าไม่ได้มันเข้าได้แต่พวกมินิเกม
อยากเข้าอ่ะครับเฮีย ขอเข้าดูก่อนให้ได้หรอพี่คิงขอร้อง
อะไรมันไม่ได้มันไม่มีเซิร์ฟให้เข้า
แล้วอะไรเข้าไปเข้าสกายวอลได้
มันเป็นเบสมึงไม่เข้าใจหรือมันเป็นมินิเกมมันคนละส่วนกันอ่ะมึงเข้าใจไหม
มันอันเดียวกัน
มึงโง่หรือมึงโง่วะ มันคือมินิเกม
กูรู้มึงอยากให้คนดูเข้าพร้อมกูกูรู้มึงอยากแกล้งกูมึงอยากให้คนดูเข้าพร้อมกู
มึงโง่เปล่าวะ นี่แหละ โง่บัดซบ
กูรู้
โง่บัดซบ
กูรู้ว่าเพื่อนไหนอยากให้คนดูเข้าพร้อมกู
เฮ้ย บอกว่ามันเข้าได้แต่มินิเกมมินิเกมมันแยกออกมาและมินิเกมมันทำง่าย แต่ Survival มันทำมันจริงๆมันก็ง่ายอะแหละแต่ว่ามันมีเรื่องพวกระบบฟาร์มขายของถ้ามันไม่ balance อ่ะ มันพังเพราะมันเปิดแล้วมันรีไม่ได้ มันมีทั้งระบบหลายหลายระบบที่ต้องฟาร์มมันไม่ใช่แค่ฟาร์มแค่สร้างบ้านอย่างเดียว ต้องฟาร์มเพื่อมา up skill ขายของเอาอาวุธ ไปตีบอส1บอส2บอส10บอส8บอสหีบอส8อะไรอะเล่นเป็นปีอะ เพราะว่าถ้ามันทำมั่วๆซั่วๆมันพังแต่วันแรก
มันไม่พังหรอก
ทำ เนี่ยมึงโง่เว้ย
น่ะอีกแล้วเว้ย สองคำก็โง่สามคำก็โง่ผมโง่จริงหรอครับคนดู ผมรู้ว่าเพื่อนผมอยากให้ผมเข้าพร้อมคนดูอ่ะ
เอ้ยมึงไม่ได้เข้าใจที่กูอธิบายเลยเหรอ
กูเข้าใจก็กูเลยบอกมึงนี่ไง
มึงหูซ้ายแล้วมึงทะลุหูขวาหูซ้ายแล้วมึงทะลุหูขวามึงไม่ได้เอาเข้าสมองมึงก่อนน่ะมึงแวะเข้าสมองก่อนแล้วมึงค่อยออกหูขวาดิวะ
นั่นไง โอ้ อ้าวจริงเฮียไอตัวเอมึงเอาไง อ้าว อ้าว อ้าว
มันอาจจะเล่นยากกว่าเดิมนะ คนดูต้องเข้ามาเล่นแล้วคอยสอนมันนะเพราะมันมี
กูเฮียปิด donate หมดว่ะ ต้องเติม donate แป๊บเฮียแกปิด donate กูหมดเลยว่ะเพื่อน
เออ
เติมแป๊บ
ชวนเข้ามาดิพวกเนี้ยเอ้ยวันไหนวันไหนอะชวนเข้ามานี่เวลาครับ ชวนเข้ามาฟังดีเจอะชวนเข้ามาไหม
ไป
คนดูต้องเข้ามาเล่นแล้วคอยสอนมันนะมันไม่ใช่ survival ธรรมดานะมันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนโยกังเลยนะ
รู้ป่ะกูเติมเครดิตทีละเท่าไหร่เพื่อน
ของมึงเติมที่เท่าไหร่
ทีละหมื่น
ของเขาแดกเครดิตมึงเท่าไหร่อะยังไงมั่งอะ
สมมติหมื่นสมมติ5,000ก็น่าจะได้ประมาณเกือบ200,000
ก็คือ หมื่นละ300,000โดยประมาณถูกไหม
ไม่รู้ว่ากูจำไม่ได้ว่ะกี่เปอร์เซ็นต์แต่เอาน้อยเขาเอาน้อย
ก็กี่เปอร์เซ็นต์วะ ประมาณ3% 3 ถึง 5% ถือว่าไม่เยอะนะนิดเดียวเอง
แต่เขาทำระบบดีอยู่นะเนาะเพื่อนเนาะใช้มานานด้วยเนาะไม่ต้องใช้ลิงก์อะ
ใช่ของพี่ซีอ่ะมันได้แต่ว่ามันของมึงมัน donate เยอะมันโดนบล็อก ถ้าเป็นแบบพวกไอ้หมึกอะไรพวกเนี้ยที่ใช้อยู่หลักร้อยอ่ะวันนั้นไม่มีปัญหาหรอก แต่เขาไม่เคยโดนบล็อกอ่ะใช้ของมึงทีนึงเขาโดนบล็อกเลยอ่ะ
ใช่หรอพี่ซีอะนะ
ใช่เขาทำ donate มาให้เราเท่าไหร่อ่ะตั้งแต่กี่ปีแล้วอ่ะ wallet อ่ะ เขาทำการเติมให้เรามากี่ปีแล้วอ่ะเขาไม่เคยโดนบล็อกเลยเขาบอกวันนั้นนะที่ทำให้มึงโดนบล็อกเลย มันมารัวเกิน